สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระผงของขวัญวัดปากน้ำนั่นเองนะคะ ก็ใบนี้เนี่ยใส่ได้ทั้งรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสามเลยนะคะ ก็ไม่ได้รีวิวตลับพระปากน้ำมานานมากแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ได้มานะคะ มีถึงสองใบกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวทำคลิปแยกกันนะคะ ก็มีสองใบนี้เนี่ยมีพี่สองท่านนะคะ มาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนี้มากๆเลยนะคะก็ใบแรกนะคะ ก็เรียกได้ว่าใบนี้เนี่ยยกซุ้มอาจจะไม่ได้แบบตะโกนมากนักนะคะ แต่มินิมอลยกซุ้มแบบมินิมอลมินิใจนะคะ แล้วก็การแกะลายต่างๆด้านหน้านี่นะคะ ด้านหน้า คือสภาพดีเลยนะคะ ใบนี้ ชึบ ยกซุ้มบนล่างนะคะ สวยงาม อืม สวยจริง แล้วก็เผื่อท่านไหนบางท่านก็ชอบเป็นงานยกซุ้มนะคะ ใส่ปากน้ำหรือบางทีบางท่านก็ชอบเป็นหน้าจอสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ งานปิดสนิทนี่เป็นแบบหมุดด้วยนะคะ มีหมุดด้วย มีหมุดอย่างนี้ก็เป็นนิยมใช้สำหรับตลับพระปากน้ำกับตลับพระสมเด็จอย่างนี้นะคะ พระเนื้อผงต่างๆนะคะ แกะลายด้านข้างก็สวยงามนะคะ แล้วก็ดีเทลต่างๆ ทั้งขอบข้างเอ่ย การปิดสนิทเอ่ยก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็แกะลายเก๋ดีนะคะ ไม่ซ้ำใครดีไซน์ใบนี้ อีกด้านหนึ่งก็เป็นลายคล้ายๆกับด้านที่แล้วนะคะ นี่เลย อืม สวยงามจ้ะ แล้วก็ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีบ่าด้วยอยู่นี้นะคะ ดีเทลของบ่า แล้วก็ห่วงของตลับนี้นั้นสภาพยังดูดีอยู่เลยนะคะ ห่วงของตลับ สภาพแบบใช้ได้นะคะ ใช้ได้เลย แล้วก็ปิดสนิทดีนะคะ ด้านบน นี่ เฮ้ย อันนี้เขาเป็นแบบเปิด อ๋อ ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็ด้านก้นของตลับนะคะ เดือยต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ น้องไม่โฟกัสนี่ค่ะ เดือยครบ นี่ด้านก้น ชึบ นี่ค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็แกะลายเป็นลายนี้เลยนะคะ ก็สวยงามนะคะ คือเขาทำลายเดียวกันทั้งใบเนี่ยแหละค่ะ ทั้งด้านข้าง แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะ ก็สวยดีนะคะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวซูมให้เห็นดีเทลนะคะ ชึบ สี สีทองคือสะท้อนตามากนะคะ <laughs> เวอร์มาก คิน คินเวอร์นะคะ นี่ค่ะ ชึบ สวยงามนะคะ ก็แกะลายลึกดีนะคะใบนี้ก็ส่วนใหญ่นะคะ เวลาเขาใช้งานเนี่ยแต่สำหรับตลับพระผงของขวัญวัดปากน้ำส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นขึ้นหน้าพลาสติกแล้วก็รองยางด้านในนะคะ อย่างด้านในนี้มีตัวกั้นฉากกั้นระหว่างเดือยนะคะ ตรงเดือยตรงหมุดตรงนี้กับ ที่ใส่พระด้วยนะคะ ก็ detail สวย detail แน่นนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ขนาดของที่หน้าจอ ขนาดหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซนนะคะ ความกว้างของหน้าจอที่ หนึ่งจุดสาม เซนนะคะ มองไม่โฟกัสเลยน้องคิน <laughs> ขนาดหน้าจอความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซนนะคะ ส่วนความสูง จะอยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้า เซนนะคะ ความสูงของหน้าจอนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะคินวัดไว้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาที่เปิดมาแล้วเพราะว่าเดือยหมุดตรงนี้เนี่ยปิดสนิทมากๆนะคะ เวลาเปิดเนี่ยเราควรใช้เป็นเหมือนแบบ แล้วถ้าไม่อยากให้เล็บเป็นแบบนี้ <laughs> เล็บเป็นแบบเล็บของคินนะคะ ก็ควรใช้เป็นเหมือนแบบใบมีดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาเอาดันดันออกมานิดนึงนะคะ ก็ ดีเลยนี่ส่วนขนาดด้านในนะคะ ขนาดด้านในความกว้างของด้านในเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ คินวัดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ความสูงของด้านในนะคะ ตั้งแต่ตรงลิ้นกะที่ฉากกั้นนะคะ จนถึงด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำหนักของใบนี้ บาทกว่านะคะ ไม่ธรรมดา ใบเล็กๆจิ๋วๆ แต่ทองเน้นๆ ใบนี้นะคะ หนักอยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์แปด กรัมนะคะ ก็น้ำหนักเรียกได้ว่ากำลังดีเลย ก็เกณฑ์แบบงานดีทองดีสภาพดีนะคะ ใบนี้ ไม่ได้โม้นะคะ <laughs> นะคะ ก็เผื่อด้านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะ อยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชั้นสามห้างบัณฑิตงามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ หรืออยากจะมาลองตลับทองกรอบทองหรือมาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ก็ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยงามนะคะใบนี้